โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับต้อนรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมมาถึง If Talk ตอนที่ 6 กันแล้วนะครับในหัวข้อที่ว่าถ้า Katara รักษาแผลให้ Zuko ก่อนอื่นนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับผมมีตั้งแต่จะรักษาแองไม่ทันจนเสียชีวิตหรือแม้แต่ตอนที่ปะทะกันในถ้ำคริสตัล Zuko และไอโรเนี่ยจะช่วยทีมอวตารต่อสู้กับอาซูล่าจนแองไม่โดนสายฟ้าจากอาซูล่านั่นเอง บางก็เชียร์สุทาร่ากันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ ship ประจำเรื่องนี้เลยครับแหมเชียร์กันเยอะเชียวก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อกันนะครับผมต้องกราบขอโทษตรงนี้ก่อนนะครับผมที่หัวข้อในตอนนี้เนี่ยมันกำกวมนะครับแล้วก็ผิดจากสิ่งที่เป็นไปได้มากเกินไปครับผมแต่ก็ยังดีครับที่ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดประเด็นนี้ตอนท้ายคลิปก็แล้วกันครับผมเอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับ If Talk ตอนที่ 6 ถ้า Katara รักษาแผลให้กับ Zuko เรื่องดำเนินมานะครับตอนที่ Zuko พบกับ Katara ในถ้ำคริสตัลซึ่งเหตุการณ์นะครับผมก็ตามคลิปสั้นที่ผมเพิ่งได้อัพไปนะครับในไทม์ไลน์นี้นะครับผมจะยืดเวลาที่แองจะมาถึงเนี่ยออกไปนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับคือ Katara ใช้น้ำจากบ่อวิญญาณทำการรักษาแผลบนใบหน้าของ Zuko ได้จนใบหน้าของเขากลับมาอยู่ในสภาพปกติแน่นอนครับว่าการกระทำนี้เนี่ยมันจะต้องส่งผลอะไรสักอย่างหนึ่งจะส่งผลต่อจิตใจหรือทัศนคติที่มีต่อตัว Katara และทีมอวตารอย่างแน่นอน และจะเป็นไปในทางบวกซะมากกว่าด้วยเขาจะหลุดพ้นจากอดีตที่ยึดติดจากการไล่ล่าอวตารมาตลอดทั้งเรื่องซึ่งแผลเป็นนี้ก็คือเครื่องหมายแห่งความอัปยศแห่งเจ้าชายที่ถูกเนรเทศนั่นเอง อาจทำให้หมดความคิดในการสานต่อภารกิจเพื่อกอบกู้เกียรติของตัวเองในเมื่อหลุดพ้นจากเครื่องหมายนั้นได้แล้วก็เท่ากับเป็นอิสระดังคำพูดของเขาเองนะครับผมที่ว่า
I used to think this scar marked me, the mark of the banished prince, cursed to chase the Avatar forever. But lately, I've realized I'm free to determine my own destiny.
เมื่อแองและไอโรตามมาพบตัวทั้งสองจะอึ้งกับภาพที่เห็นครับไอโรเนี่ยคงจะดีใจไม่มากก็น้อยแหละ ที่ได้เห็นหลานชายมีใบหน้าอันหล่อเหลากลับมาเหมือนเดิมนะครับผมส่วนแองเองก็คงไม่ต่างกันน่าจะแสดงความยินดีด้วยเช่นกันอาจจะมีบทสนทนาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยซึ่งก็คงไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับเพราะทั้ง Katara และแองเนี่ยต้องรีบไปตามหาท็อปกับซอกกานะครับผมไม่นานนักนะครับหลังจากนั้นอาซูล่าและหน่วยไต้ลี่จะโผล่มาจับไอโรตามระเบียบครับ อาซูล่าจะเชิญชวนให้พี่ชายเธอมาจับอวตารด้วยกันและกอบกู้เกียรติตัวเขาเอง ตัดมาที่อซูล่าตามแองและคาทาร่ามาทัน ตรงนี้นะครับผมทุกคนคงคิดไปว่าซูโก้อาจจะโผล่มาห้ามน้องสาว หรือร่วมสู้กับแองและคาทาร่า อย่าหาว่าผมฉีกหรือว่าจงใจแกล้ง shipper เลยนะครับ เพราะในไทม์ไลน์หลักเนี่ยซูโก้ก็พูดไว้เองเหมือนกัน ว่าตัวเขามีอิสระที่จะกำหนดชะตาตัวเองได้ และอิสระที่จะเลือกที่ว่านั้นก็คงเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เปลี่ยนไประหว่างการต่อสู้ คือคาทาร่าน่าจะเสียใจและโกรธมากกว่าเดิม ที่นึกว่าซูโก้เปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งแม้แต่ตัวซูโก้เองเขาก็เชื่อแบบนั้นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดก็คือคาทาร่าไม่เหลือน้ำจากบ่อวิญญาณในการรักษาชีวิตแองเอาไว้ได้ หลังจากโดนสายฟ้าของอซูล่าเข้าไป หรือถ้าให้โชคดีก็คือคาทาร่าใช้น้ำที่ตนมียื้อชีวิตแองเอาไว้ได้ ในระหว่างที่พาร่างแองไปบ่อวิญญาณที่ขั้วโลกเหนือ แต่ผมเชื่อว่ามันจะสร้างความเสียหายอย่างมากกับสภาวะอวตารจนไม่สามารถกลับเข้าสู่สภาวะอวตารได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ส่วนเรื่องที่ว่าเพราะอะไรกันทำไมแองถึงเข้าสู่สภาวะอวตารใหม่ไม่ได้อีกครั้ง ผมขออนุญาตทำคลิปแยกในอนาคตนะครับผม การแทรกซึมเข้าประเทศอัคคีของทีมอวตารเนี่ยจะถูกยืดเวลาออกไป ทุกอย่างอาจจะช้าไปมากกว่าเดิม แองอาจจะฟื้นตัวช้ามากกว่าเดิมมาก จนอาจจะไม่ได้เข้าร่วมศึกในวันที่เกิดสุริยุปราคาได้ ว่าก็ว่าเถอะ แต่เดิมแล้วจุดประสงค์ของการบุกประเทศอัคคีในวันสุริยุปราคาเนี่ยก็เพื่อสังหารโอไซ แต่พอไม่มีอวตารกำลังน่าจะอ่อนแอลงมาก จนอาจจะไม่เกิดแผนบุกในวันนั้นได้ ส่วนซูโก้ก็กลับประเทศอย่างภาคภูมิ พร้อมกับใบหน้าใหม่ และก็ตามท้องเรื่องครับ ก่อนจะกลับไปสับสนในตัวเองในภายหลัง และกลับมาขอเข้าร่วมทีมอวตาร ซึ่งคาทาร่าและทีมอวตารที่เหลือจะไม่มีวันยอมรับเขาเช่นเคย เธอจะหาว่าซูโก้จะมาโกหก หรือหลอกอะไรพวกเธออีก และจะไม่มีวันไว้ใจได้ แต่เมื่อทั้งทีมเห็นถึงความจริงใจที่ทั้งเสนอช่วยค้นหาผู้ฆ่าไคอา และสอน Fire Bending ให้กับแองนำข้อมูลและแผนการของประเทศอัคคีมาบอกกับทีมอวตารด้วย ก็น่าจะยกโทษให้เขาได้ไม่ยากนัก ที่น่าเป็นห่วงก็คือแองในตอนที่ปะทะกับโอไซต่างหาก ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาในตอนนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้เขาเข้าสู่สภาวะอวตารไม่ได้อีกเลย จนผลลัพธ์ของศึกนี้เนี่ยอาจจะตรงข้ามกับไทม์ไลน์หลักก็คือแองเสียชีวิต และผู้ที่จะปราบโอไซได้ในความคิดของผมมีอยู่2คนครับ ก็คือไอโรพี่ชายของโอไซและตัวซูโก้เอง และทั้งสองคนนี้จำเป็นต้องร่วมมือกันด้วย เราไม่ทราบว่าไอโรมีทักษะความสามารถและพลังมากเท่าใดเมื่อต่อสู้อย่างเต็มกำลัง แต่พลังดิบของแต่ละคนนั้นทั้งลุงและหลานก็ไม่อาจจะเทียบกับโอไซได้อย่างแน่นอน ถ้าไม่ร่วมมือกันก็คงจะยากมากๆ อย่าลืมนะครับผมว่าทั้งสองคนเนี่ยสามารถเบนทิศทางของสายฟ้าได้ และนั่นก็คือจุดจบของโอไซอย่างแน่นอน ความสูญเสียของอวตารแองจะส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบ ทั้งในการค้นหาอวตารคนต่อไป ซึ่งจะไม่ใช่คอร่าแน่นอน ภาคีบงกชขาวที่ออกจากการหลบซ่อนแล้ว จะเข้ามามีบทบาทต่อโลกทั้งใบมากขึ้น และไวขึ้น การครองราชย์ของซูโก้อาจจะสั่นคลอนด้วยพวกรอยัลลิสต์ที่ยังเชื่อในตัวโอไซอยู่ แม้ว่าโอไซจะไม่อยู่แล้วก็ตาม เหตุผลก็คือ การสังหารน้องชายของไอโรและพ่อของซูโก้มันก็คือการสังหารเพื่อชิงบัลลังก์ง่ายๆนั่นเองไม่ใช่เพื่อยุติสงครามในสายตาพวกเขาแน่การเคลื่อนไหวทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงพยายามลอบสังหารซูโก้เท่านั้นแต่จะพยายามหาทางสนับสนุนตัวอสุราให้ขึ้นมาอยู่บนบัลลังก์เหมือนเดิมด้วย หลังจากนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างบ้าคลั่งแน่นอนครับผมซึ่งผมขอจบเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เปลี่ยนไปตามหัวข้อนี้ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ แต่ If Talk ตอนนี้จะยังไม่จบครับผมประเด็นที่ผมพูดไปในตอนต้นนั้นว่าหัวข้อนี้มันกำกวมและผิดจากสิ่งที่เป็นไปได้มากเกินไปนั่นก็เพราะว่าน้ำจากบ่อวิญญาณเนี่ยมันรักษาแผลของซูโก้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นหัวข้อของ If Talk ในตอนนี้มันควรจะเป็นถ้าคาทาร่ารักษาแผลของซูโก้ได้หรือถ้าคาทาร่าพยายามรักษาแผลของซูโก้ในถ้ำคริสตัลแล้วสำเร็จมากกว่าที่จะเป็นไปตามโพสต์ที่ผมโพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว ผมจึงขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมที่สะเพร่าเกินไปทำให้เข้าใจผิดกันไปหมดเลยแต่ที่ตัดสินใจทำคลิปต่อออกมาไม่แก้ไขโพสต์ก็เพราะว่าทุกคนเข้าใจถูกต้องเหมือนกันหมดซึ่งผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกตัวเลยจนกระทั่งผมไปสะดุดเข้ากับคอมเมนต์หนึ่งที่สงสัยว่าถ้ารักษาได้ทำไมถึงไม่พยายามรักษาแผลของซูโก้หลังจากนั้นซึ่งต้องกราบขออภัยจริงๆครับผมน่าจะเขียนให้มันชัดเจนกว่านี้รวมถึงผมยังไม่เคยนำเรื่องนี้ขึ้นมาพูดให้ฟังกันเพราะฉะนั้นในคลิปหน้าผมจะอธิบายให้ฟังกันว่าทำไมแผลของซูโก้นั้นไม่มีทางจะรักษาหายไม่ว่าด้วยน้ำจากบ่อวิญญาณที่มีคุณลักษณะพิเศษก็ตามรวมถึงหลักฐานที่ทำให้ผมเชื่อแบบนั้นด้วยยังไงก็กราบขออภัยทีครับผมหวังว่าจะไม่โกรธกันนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้ครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับผมสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ